สวัสดีครับ ผมลูกหมูมูลนิธิรักษ์ไทยสำนักงานเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาเล่าถึงความประทับใจเกี่ยวกับมูลนิธิรักษ์ไทยนะครับ ผมรู้จักมูลนิธิรักษ์ไทยตอนเป็นเยาวชน ในจังหวัดลำพูนนะครับ มูลนิธิรักษ์ไทยมาทำงานที่พื้นที่ ในหมู่บ้านของผมนะครับ แล้วก็ เป็นองค์กรที่ส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาเยาวชนให้ มีศักยภาพในหลายด้านนะครับ แล้วเป็นความประทับใจที่ผมอยากจะทำงานพัฒนาเพื่อคนอื่นตามแบบพี่ๆเจ้าหน้าที่มูลนิธิรักษ์ไทยนะครับ แล้วก็ เมื่อมีโอกาสเข้ามาทำงานกับมูลนิธิรักษ์ไทยก็ไม่ปล่อยโอกาสนั้นไปนะครับ ก็คว้าโอกาสไว้ มาเป็นเจ้าหน้าที่จนสำเร็จนะครับ แล้วสิ่งที่ผมอยากจะตั้งใจต่อไปกับการทำงานมูลนิธิรักษ์ไทยก็คือการ สร้าง กำลังใจหรือการเป็นแบบอย่างที่ให้เยาวชนรุ่นหลัง อยากจะก้าวเข้ามาทำงานเกี่ยวกับ งานพัฒนา อาจจะเป็นแบบอย่างเหมือนที่ผมเห็นพี่ๆหลายคนที่ยังทำงานอยู่ในมูลนิธิรักษ์ไทยที่เป็นแบบอย่างสำหรับผมนะครับ ขอบคุณครับ